ตอนที่สิบแปด เท้าที่เร่งกับเวลาที่เพิ่งจะตีหนึ่งระหว่างวิทยุจากพันเอกนอร์แมนเงียบไปเช่นนี้นักล่ารับจ้างต่างพากันคิดถึงแต่เหตุการณ์ปะทะที่แซลมอนกำลังเผชิญอยู่ใจจริงนั้นอยากเข้าไปมีส่วนร่วมแต่ก็ต้องจนใจเพราะระยะยังไกลเกินไปครั้นจะเคลื่อนจากจุดนี้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์แล้วส่งลงณจุดใกล้เคียงพื้นที่ปะทะก็เกรงจะไม่รอดเมื่อประสาทส่วนที่ห้ากำลังร้องตะโกนบอกว่าบัดนี้เวียดกงจำนวนหนึ่งกำลังรอเล่นเกมกับพวกเขาอยู่ เฮลิคอปเตอร์ลงมารับเมื่อใดเมื่อนั้นจะเป็นเวลาเริ่มลงมือปฏิบัติการของเวียดกงทันที นักล่ารับจ้างที่กำลังควานหาตัวเวียดกงในขณะเดียวกันเวียดกงมันก็กำลังควานหาตัวนักล่ารับจ้างเพื่อการแก้แค้นและเป็นเป้าหมายหลักเช่นกันส่วนเฮลิคอปเตอร์กับนักบินอเมริกันนั้นพวกมันต้องถือเป็นของแถมนี่คือเหตุผลที่จ่าดาวเหนือต้องสั่งการให้เคลื่อนหน่วยทันทีในยามดึกดื่นเช่นนี้แล้วก็ไม่ยอมให้เฮลิคอปเตอร์ลงมารับมาเกี่ยวข้องด้วย เสียงพันเอกนอร์แมนเรียกมาอีก นอสตา นอสตา ตอนนี้สามชุดหนุนเข้าถึงพื้นที่เป้าหมายแล้วนะคุณคิดว่าเราควรเสนอแนะแผนการปฏิบัติการกับพวกเขาอย่างไรดี ตรึงกำลังไว้เฉยๆครับโอบล้อมพื้นที่นั้นไว้ทุกด้านไม่ต้องรุกเข้าหามันแต่รอให้มันรุกเข้าหาเราเองนะครับให้คนของเราเร่งดัดแปลงที่กำบังให้ดีไว้ก่อนเพราะตอนนี้เราเสียเปรียบในเรื่องที่กำบังอยู่อย่าคิดเข้าตีหักด่านเมื่อเห็นว่าคนของเรามากกว่าเพราะนั่นเป็นการเดินเข้าไปให้มันฆ่าชัดๆรอเวลาเช้าแสงสว่างปรากฏค่อยวางแผนรุกเข้าตีโอเคไหมครับโอเคนอสตาตอนนี้รู้มาว่าเวียดกงมันมีที่ตั้งยิงที่กำบังดีกว่าฝ่ายเรามากมันอยู่สูงกว่าด้วยยังไงผมจะสั่งการเขาตามที่คุณบอกนี่แหละโอเคขอบคุณ ทั้งคู่ระงับวิทยุเมื่อการติดต่อเสร็จสิ้นขบวนเดินเร่งความเร็วมากขึ้นอากาศยามดึกดื่นแม้จะเย็นยะเยือกแต่เพียงใดแต่คนก็หลั่งเหงื่อไหลได้เหมือนกันนักล่ารับจ้างทั้งสิบสี่คนร่างเปียกโชกเหมือนถูกสาดด้วยน้ำแต่ไม่ได้ปริปากบ่นคำใดทั้งสิ้นประสาททุกส่วนเปิดกว้างเพื่อรับรู้ความเคลื่อนไหวของศัตรูที่อาจดักรออยู่ณจุดใดจุดหนึ่งในพื้นที่ จ่ายุทธพงศ์ที่ตัดสินใจใช้เส้นทางสำหรับเคลื่อนที่เพราะตลอดทุ่งหญ้าอันกว้างไกลจากจุดเริ่มต้นจนถึงที่หมายเป็นพื้นราบที่สามารถตรวจการข้างหน้าไปได้ไกลไม่มีพื้นที่ล่อแหลมไม่มีจุดซุ่มโจมตีและความราบเรียบของพื้นหญ้ายังสามารถตรวจสอบร่องรอยของคนที่ล่วงหน้ามาก่อนได้ถ้ามันจะมีสปุกกี้ทั้งสามลำบินจากไปแล้วตามคำสั่งของจ่าเนลสันผู้มีรหัสว่าบันนี่จ่าอเมริกันผิวดำที่มีความคุ้นเคยกับจ่าแซมมาเป็นอันดีทั้งคู่พบหน้ากันอีกครั้งณแนวปะทะนั้นไม่มีการยื่นมือให้จับให้สัมผัสไม่มีคำทักทายสวัสดียามดึกไม่มีการกรีดกราดทักทายตามแบบฉบับนิโกรไม่มีแม้คำสาบานคำถามไม่มีอะไรทั้งสิ้น ภาพที่จ่าแซมกำลังตะลึงงันนั้นจ่าเนลสันก็เห็นด้วยอเมริกันเก้าศพกับหนึ่งร่างคนเจ็บถูกลำเลียงมากองรวมกันแม้ภายใต้อำนาจการยิงจาก อาร์ พี จี ทั้งจ่าแซมจ่าเนลสันที่เปี่ยมไปด้วยความรักในลูกน้องบัดนี้จ่าแซมแกจะทำอะไรให้ลูกน้องได้บ้างดูเหมือนจะมีเพียงอย่างเดียวซึ่งถือเป็นอย่างสุดท้ายก็คือการฝ่าดงกับระเบิดเข้าไปเก็บศพพวกเขาคืนมาให้เท่านั้นและบัดนี้เขาก็ได้ทำสิ่งนั้นสำเร็จแล้ว เฮ้ยเนลสันขอยืม เอ็ม หกสิบ หน่อยดิโอเคเพื่อนเฮ้ยแล้วคุณจะเอาไปทำอะไรก็สังหารใน วี ซี พวกนี้ดิแก้แค้นให้ลูกน้องเว้ยเฮ้ยแก้แค้นเดี๋ยวนี้เลยเหรองั้นสิวะไม่แก้แค้นเดี๋ยวนี้จะแก้แค้นเมื่อไหร่ล่ะคุณไม่ต้องห่วงเรื่องทางนี้ผมจัดการเอง ลูกน้องที่มี เอ็ม หกสิบ นำมาส่งให้จ่าแซมตามความต้องการพร้อมกระสุนอะไหล่จ่าแซมจัดการดึงสายกระสุนอะไหล่ทั้งสายพาดคล้องไหล่ทั้งสองข้างข้างละสายแล้วจัดการสายขวาเข้าสู่รังเพลิงก่อนเป็นอันดับแรก จ่าเนลสันยังมีเหตุผลอื่นที่ต้องถามเฮ้แซม Colonel สั่งมาว่าให้เราตึงกำลังเอาไว้ก่อนนะรอให้เช้ามีแสงสว่างค่อยเข้าตีถ้าคุณเข้าไปตอนนี้คุณอาจพลาดได้นะโอเคผมทราบคำสั่ง Colonel แล้วสำหรับเรื่องการพลาดนะจะมีความหมายอะไรในเมื่อคนของผมไปหมดแล้วทุกคนหลังจากวันนี้เราจะเหลือไอ้เด็กน้อยเพียงคนเดียวที่จะจัดงานด้านธุรการแทนพวกเราทุกคนแทนทุกๆคนคุณเข้าใจไหมเข้าใจผมเข้าใจดีทุกอย่างทุกคำพูดของคุณแล้วเข้าใจความรู้สึกและตัวคุณด้วยนะแซมผมกำลังจะบอกคุณว่าสิ่งที่เราเสียไปแล้วเราเรียกคืนมาไม่ได้การเสียนะเป็นการเสียแบบที่เรียกว่าเป็นกฎแห่งการทำสงครามมันรบกันมันก็ต้องมีการสูญเสียไม่ว่าที่ไหนไม่ว่าใครพระเจ้าเท่านั้นที่ต้องรับทราบและหาทางแก้ไขเมื่อมีการสูญเสียแต่หนทางปฏิบัติที่มันดีที่สุดก็คือระวังป้องกันการสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นอีกไม่ให้เกิดเป็นครั้งที่สองไม่ให้ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยคุณลองคิดดูดีๆถ้าขืนคุณเข้าไปหามันตอนนี้นอกจากว่าคุณจะเสียทีมันแล้วการแก้แค้นของคุณก็ต้องล้มเหลวยกเลิกไปด้วยคุณตายแล้วใครจะแก้แค้นให้คุณทำไมคุณไม่เก็บชีวิตที่สมบูรณ์ไว้แก้แค้นจะแก้แค้นมันเมื่อไหร่ก็ได้มันไม่สายไม่ใช่เหรอ อืมแต่ผมต้องการมันวันนี้เดี๋ยวนี้เวลานี้ แต่ถ้าคุณรอเช้าแล้วคุณค่อยแก้แค้นอีกแป๊บเดียวเองคุณจะสมแค้นยิ่งกว่านี้ความจริงนะผมก็มีความคิดความต้องการอย่างคุณนั่นแหละผมก็แค้นมันไม่น้อยเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมแค้นคุณแค้นเราต้องทำให้มันดีที่สุดสิสิ่งที่มันทำกับพวกเราพวกมันต้องได้รับมากกว่านี้หลายเท่านั่นก็คือเราต้องใจเย็นฉลาดสุขุมรอบคอบกับการวางแผนอย่างดีเท่านั้นที่จะทำให้พวกเราทำสำเร็จได้ จ่าเนลสันใช้ลีลาการพูดโน้มน้าวจิตใจโดยเหตุผลนานาเพื่อให้จ่าแซมลดทิฐิลงจ่าเนลสันฉลาดพอที่จะไม่ใช้วิธีการห้ามอย่างตรงแม้แต่การมอบ เอ็ม หกสิบ ให้ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่สามารถลดความดึงดันของจ่าแซมลงได้นับว่าจ่าเนลสันเป็นยอดนักจิตวิทยาชั้นยอดคนหนึ่งจ่าแซมยืนอึ้งมือทั้งสองกุมกำ เอ็ม หกสิบ กระบอกนั้นพร้อมจ้องสายตาไปยังจุดที่ อาร์ พี จี มันเคยยิงลงมาอย่างเอาเป็นเอาตาย คำพูดที่ได้ยินกับหูต้องยอมรับกับตัวเองว่าทุกคำทุกประโยคถูกต้องทั้งสิ้นทิฐิลดลงมาความร้อนรุ่มเริ่มคลายความใจเย็นเริ่มเกิดแผนการก็เริ่มมี โอเคเนลสันที่คุณพูดมามันก็ถูกนะเราต้องทำให้มันเจ็บปวดมากกว่าที่พวกเราได้รับหลายเท่านั่นก็คือเราต้องมีแผนการที่แยบยลกว่านี้ว่ะโอเค I see ตอนนี้พวกคุณที่มาเนี่ยอยู่ไหนกันบ้างแล้วคุณเริ่มแผนอะไรไปแล้วบ้างจ่าแซมเริ่มเสียงอ่อนลงอย่างเห็นได้ชัดจากท่ายืนเต็มตัวเปลี่ยนเป็นนั่งคุกเข่าระวังเหตุการณ์สายตามองกลาดซ้ายขวาที่แนวตัวเองแล้วเลยไปข้างหน้าณจุดที่ อาร์ พี จี เวียดกงเคยสำแดงเดชจ่าเนลสันยิ้มกว้างเอื้อมมือตบลงบนไหล่เพื่อนอเมริกันค่อนข้างแรง ชุดของผมสามสิบหกคนรวมคุณกับผมอีกสองเป็นสามสิบแปดวางตัวที่แนวนี้หมดแล้วส่วนพาโลเข้าทางปีกซ้ายเวกเตอร์เข้าปีกขวาทั้งสองชุดนั้นก็ชุดละสามสิบหกคนเหมือนกันทั้งหมดเนี่ยคุณคิดว่าพอไหมเฮ้ยเกินพอว่ะเนลสันแล้วแผนการบุกเอาไงพาโลกับเวกเตอร์จะเข้าตีโอบเข้ามาในขณะที่เราเข้าตีตรงหน้าเลยส่วนด้านบนเหนือหน้าผาเดี๋ยวให้สปุกกี้จัดการให้เห็น Colonel ว่าจะเข้าก่อนสว่างแล้วจะมีกำลังอีกชุดหนึ่งเข้ามาปิดล้อมด้านหลังโน่นรอไว้ จ่าแซมหมอบฟังแผนการนั้นอย่างครุ่นคิดเพ่งสายตาฝ่าความมืดมองภูมิประเทศทั้งสามด้านต้องการเห็นมากที่สุดก็คือไอ้ อาร์ พี จี ชุดนั้นที่มันเงียบเช่นนี้คิดอยู่เหมือนกันทำไมมึงเก็บตัวได้ดีนักสมองส่วนหนึ่งวาดภาพฉากการรบไปตามคำบอกของจ่าเนลสันกับอีกส่วนหนึ่งวาดภาพเหตุการณ์ที่เพิ่งจบ เฮ้เนลสัน ที่ผมพลาดเมื่อกี้เนี่ยผมว่าเป็นเพราะเราปักหลักอยู่กับที่นานเกินไปว่ะนานกระทั่งไอ้เวียดกงมันจับแนวได้คุณว่ามีทางเป็นอย่างนั้นไหมอืมก็มีทางนะมีทางแน่ความที่เราปักหลักนิ่งเวียดกงมันก็เลยปรับแนวเข้าตีของมันมันรู้ว่ามุมยิงของเราแต่ละคนอยู่ตรงไหนบ้างแล้วตรงไหนที่เรายิงไม่ได้มันก็เลยเข้ามาทางนั้นโหมเจาะมาตรงนั้นและตรงนั้นก็คือจุดอ่อนของเราไงแซมแต่ผมว่าเราก็ฆ่ามันได้ไม่ใช่น้อยนะเนลสันใช่เรื่องเนี้ยผมไม่เถียงแต่เราก็ฆ่ามันไม่หมดไม่ใช่เหรอแซมถ้างั้นมันจะเหลือรอดกระทั่งเข้ามาฆ่าเราได้เลยจริงไหมวะอืมไม่จริงมันก็ต้องจริงแล้ววะเนลสันเพราะทุกอย่างมันก็เป็นอย่างที่เห็นนี่นะโอเคงั้นแผนเนี่ยคุณจะใช้แบบไหนผมเองอยากจะลุยเข้าไปฟาดกับแม่งให้รู้เรื่องรู้ราวไปเลยผมว่าคนของมันคงเหลือไม่กี่คนหรอกนะแซมแต่ว่าทางบออ Colonel นอร์แมนสั่งมาให้ปิดล้อมไว้ก่อนแล้วจะส่งกำลังเข้าตีโอบด้านหลังมันก็เลยยังไม่รู้ว่าเกมจะเป็นยังไงมาถึงตอนนั้นรวมความแล้วผมว่าก็ต้องตามตามคำสั่งบออไปก่อนนะหรือคุณมีความเห็นยังไงตอนนี้ไม่มีอ่ะแต่มาถึงตอนนั้นอ่ะรับรองว่ามีแน่ จ่าแซมตอบคำถามสั้นที่สุดด้วยใจที่กลุ่นไปด้วยความแค้นผละจากจ่าเนลสันเข้าไปอาศัยหลบโคนไม้ใหญ่ยังไม่ทันจะเรียบร้อยอะไรก็ต้องชะงักงันหันควับไปทางทิศซ้ายมือของแนววางตัวทันที เสียงระเบิดสองลูกดังขึ้นท่ามกลางความเงียบสร้างความกังขาให้แก่ชุดที่มาใหม่เป็นอย่างมากคิดกันว่าเวียดกงอาจจะเริ่มเข้าตีแต่เสียงสิบโทจิมมี่ตะโกนมาเป็นคนแรก Sergeant ด้านนั้นมันกับระเบิดทั้งนั้นนี่นะที่ Sergeant บอกว่าเวียดกงมันเตรียมไว้สำหรับช่องทางพวกเราถอยไม่ใช่เหรอ จ่าเนลสันจ้องมองไอเด็กน้อยอย่างครุ่นคิดเพื่อค้นหาคำตอบที่น่าจะมีรายละเอียดมากกว่านี้พอดีจ่าแซมพูดออกมา เอ้ยจริงเหรอเนลสันผมลืมบอกคุณไปเรื่องเนี้ยพื้นที่ด้านนั้นดงกับระเบิดเลยนะพอเวียดกงมันวางดักพวกผมไว้ถ้างั้นผมว่าคุณสั่งทุกคนหยุดเคลื่อนที่รอสว่างก่อนกู้กับระเบิดแล้วค่อยว่ากันใหม่ดีไหม จ่าเนลสันเครียดหนักทันทีที่การสูญเสียเกิดขึ้นกับลูกน้องโดยตรงของแก เอ้ยสั่งเช็คสิใครเป็นอะไรบ้างคำสั่งนั้นได้รับการสื่อต่อกระทั่งไม่นานคำตอบก็กลับมาทั้งจ่าเนลสันจ่าแซมหรือแม้แต่คนอื่นๆที่มีโอกาสได้รับรู้ด้วยถึงกับชาว่าไปทั่วไขสันหลังทำอะไรไม่ถูกคิดอะไรไม่ออกไปชั่วครู่ Sergeant ครับไมเคิลบ๊อบครับทั้งคู่เลยเละทั้งตัวขาดใจตายคาที่ ก็คงเป็นอย่างนั้นเมื่อเละทั้งตัวแล้วไปตายโรงพยาบาลมันก็คงเป็นไปไม่ได้จ่าเนลสันขรึมลงทันทีแล้วสั่งการตามที่จ่าแซมแนะนำ นอสตาจากซันไลท์เปลี่ยนนอสตาจากซันไลท์เปลี่ยน เสียงวิทยุจากพันเอกนอร์แมนเรียกมาอีกครั้งเมื่อรับสัญญาณแจ้งที่อยู่จากเครื่องที่ภาคพื้นผลถูกเรียกรู้ตัวล่วงหน้าแล้วตั้งแต่เฮลิคอปเตอร์ลำนั้นบินเข้ามาในพื้นที่ โอเคซันไลท์เนี่ยเกือบตีสี่แล้วคุณยังไม่หลับไม่นอนอีกเหรอเรื่องของผมนะนอสตาเฮ้ยรู้สึกพวกคุณเดินเร็วเหมือนกันนะสี่ชั่วโมงกว่าๆออกมาได้เกือบสิบกิโลเมตรแบบนี้น่าเอาไปแข่งขันเดินเร็วนะคุณว่ามาเลยดีกว่าซันไลท์คุณมีอะไรเกี่ยวกับพวกผมคุณหายไปไหนมาตั้งนานแซลมอนบันนี่พาโลเวกเตอร์เวียดกงพวกเขาเหล่านั้นเป็นไงบ้างกำลังที่คุณจะให้เขาโจมตีตลบหลังพร้อมหรือยังจรวดแซมเจ็ดมีข่าวไปถึงไหนแล้วว่ามาเลยดีกว่า เฮ้นอสตาคุณจะบ้าหรือไงเล่นถามผมแบบนี้ใครจะตอบคุณได้เอาล่ะเป็นว่าทุกอย่างที่คุณถามมาเรียบร้อยผมสั่งการไปแล้วแล้วพวกเขากำลังดำเนินการกันอยู่แต่ตอนนี้ผมมีงานด่วนให้พวกคุณนะพวกคุณพร้อมไหมพวกผมมาพร้อมถ้าซันไลท์พร้อมโอเคผมพร้อมงานนี้เอาไปเลย สามพัน ดอลลาร์เหมาจ่ายโอเคซันไลท์แบบนี้ก็ง่ายดีแล้วผมก็ไม่ถามด้วยว่างานอะไรสั่งมาเลยโอเค very good อีกห้านาทีเฮลิคอปเตอร์จะลงไปรับคุณแล้วนำไปส่งที่ด้านหลังแนวเวียดกงแล้วก็ภารกิจคุณอยู่ที่นั่นโอเคไหมโอเคซันไลท์ สองพันตรีอเมริกันเห็นด้วยอย่างมากกับการตัดสินใจของจ่าดาวเหนือในครั้งนี้ขึ้นชื่อว่านักล่ารับจ้างแล้วย่อมไม่ปฏิเสธภารกิจจะเป็นงานอะไรก็ช่างแต่ถ้าคอมมิชชั่นดีอย่างนี้ก็ต้องรับถึงอย่างไรภารกิจแซมเจ็ดนั้นก็เป็นกองทุน ห้าพัน ดอลลาร์อยู่แล้วแต่คอมมิชชั่นคราวนี้ก็ไม่น่าผิดหวัง นอสตาแล้วเรื่องแซมเจ็ดของเราล่ะเรารับงาน สามพัน แทนงาน ห้าพัน อย่างนั้นเหรอจ่าดาวเหนือหันมาสบตาพันตรีคอลินแล้วเลยมองไปที่ใบหน้าไอ้พรพ้นวิทยุเหมือนรู้ว่าที่นั่นก็มีคำตอบไอ้พรเลยตอบทันทีอย่างรู้ใจ งาน ห้าพัน ก็อยู่ที่นั่นเหมือนกันละเมเจอร์เฮ้ยพรคุณรู้ได้ไงก็เรื่องนี้หัวหน้าทีมก็คาดการได้ครับเมเจอร์แซมเจ็ดมันก็ต้องไปดักรอเหยื่อของมันที่นั่นแน่หรือไม่ตอนเนี้ยมันอาจไปรออยู่ก่อนแล้วก็ได้เพราะยังไงยังไงอ่ะเดี๋ยวเครื่องบินสารพัดชนิดแบบยกสนามบินกันมาเลยมันก็ต้องไปช่วยพวกเราไม่ใช่เหรอครับ คำตอบไอ้พรครบถ้วนด้วยรายละเอียดเหลืออยู่อย่างเดียวคือความจริงตามคาดการณ์ของหัวหน้าทีมเรื่องนี้ไม่น่าเป็นห่วงเมื่อคิดถึงความเป็นไปได้ซึ่งเวียดกงมันก็ต้องคาดการณ์เหมือนกันอีกทั้งประสบการณ์ในการเดาใจเวียดกงด้วยแล้วไม่เคยพลาดดังนั้นครั้งนี้ก็ไม่น่าจะผิด จ่ายุทธพงษ์แจ้งผลการหาที่ลดลงสำหรับเฮลิคอปเตอร์ได้เมื่อเลื่อนจากจุดเดิมมาไม่ถึงห้าร้อยเมตรเหลือเวลาไม่ถึงสามนาทีสำหรับเวลานัดหมายพลันเสียงวิทยุจากพันเอกนอร์แมนดังมาอีก นอสตา นอสตาคุณเห็นอะไรด้านหลังนั่นไหมบริเวณที่คุณตั้งฐานลอยเมื่อหัวค่ำเห็นเห็นเวียดกงผู้หญิงแก้ผ้าเต้นระบำเปลือยเฮียคุณเกือบตายไม่รู้ตัวเลยยังจะมามุกอีกเวียดกงกำลังใช้ไฟเผาป่าดาหน้าล้อมบริเวณที่คุณเคยอยู่แล้วตอนนี้ผมเห็นแล้วกองไฟทั้งหมดหกกองรู้เรื่องไหมเนี่ย <laughs> จ่าดาวเหนือหัวเราะเบาๆกับคำพูดพันเอกนอร์แมนที่ว่าเกือบตายอย่างไม่รู้ตัวแต่พันตรีอเมริกันหมายรวมถึงลูกน้องอีกหลายทีมด้วยนั้นต้องอ้ำอึ้งเหมือนมีวัสดุบางอย่างเข้ามาขัดลำคอนึกไม่ถึงว่าการคาดการณ์ของจ่าดาวเหนือจะประจักษ์แจ้งรวดเร็วขนาดนี้ภาพการปะทะกับเวียดกงท่ามกลางกองเพลิงเกิดขึ้นในใจโดยว่าพื้นที่ที่มีแสงสว่างอย่างนั้นกองส่องกลางคืนจะมีประสิทธิภาพลดลงในขณะเดียวกันหากใช้แบบกลางวันก็ไม่ไหวเพราะแสงเท่านั้นไม่เพียงพอแก่การมองเห็น แล้วอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อนักล่ารับจ้างไม่สามารถใช้ความได้เปรียบทางอาวุธได้จำนวนเวียดกงที่จัดมาสำหรับพิฆาตนักล่ารับจ้างชุดนี้โดยเฉพาะย่อมมากกว่าโดยอัตราส่วนหลายสิบเท่าว้าวเหมือนพระเจ้าช่วย